สวัสดีครับมาพบกับการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์นะครับในวันที่ 4 เดือน 6 2566 นะครับเป็นเช้าวันที่ 4 พอดีมีเวลาช่วงเช้านิดหนึ่งนะครับเลยบันทึกวิดีโอ พบกับเซียนใหญ่ซะเลยนะครับคะแนน 1,669 ของผม 1,523 นะครับ 1,523 ขึ้นสี่พระยา ผมก็เป็นมาตรฐานไปนะครับ ออกข้างเนาะเขาเตรียมตั้งต่อ เขาเตรียมตั้งต่อแล้วก็มูฟเข้ามาตรงนี้นะครับเป็นสี่พระยาตัดข้าง สี่พระยาตัดข้าง เราเป็นมาตรฐาน เต็มรูปนะครับมาตรฐานเต็มรูป ขึ้นไป เขาเสียบเข้ามา เดี๋ยวนะเดินแปลกๆดีนะครับ โอเคเรากินกลับไปนะครับ แทรกอีก หลบดีกว่า เผื่อมีลูกเล่น <laughs> ต่อ เขาต่อเข้ามา ออกไป คะแนนก็ค่อยๆไต่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจากเมื่อวาน 1,400 กว่าๆรอบนี้ก็เป็น 1,600 1,500 แล้วนะครับ ของผมก็เป็น 1,500 1,523 คะแนน แต่คู่แข่งเซียนใหญ่ก็ 1,669 นะครับ เราคู่แข่งแป๊บหนึ่งนะครับ น่าจะคิดแต้มอยู่ น่าจะพอดีกับบริเวณเนาะ เขายอมไปนะครับโอเค เจอสี่พระยาตัดข้างนะครับ มาตรฐาน ทีนี้ก็มา เมื่อวานก็ทำอีกชุดหนึ่งไปแล้วเนาะเป็นแนวทางของ วายคู่กับสกายแล็บนะครับ วันนี้ขออนุญาตเป็นมาตรฐานกับสามตัวเรียง ขึ้นไปนะครับมาตรฐานกับสามตัวเรียง ขึ้นไป ต่อเข้ามา ลองยกตัวแปลกๆดูเนาะ เราลองยกตัวแปลกๆดูอย่างนี้เช่นตัวนี้นะครับ ยกตัวแปลกๆเอาให้พอเขาเล่นยากๆนี่แหละ <laughs> แต่ก็ไม่ได้ ดีมากนะครับไม่จำเป็นก็ต้องไม่ต้องเลียนแบบเนาะถ้ายกตัวแปลกๆมาก เดี๋ยวจะไปเสียท่ามาได้นะครับ เสียท่ามาได้แล้วผมยกตัวแปลกๆไปแล้วกัน เพื่อไม่ให้ซ้ำกับสามตัวเรียงชุดก่อนๆนะครับ คือนำเสนอมาเยอะนะครับ ยกตัวท้ายๆแปลกๆเอา เขายิงตัวนี้ก่อน เขาพังเข้ามาก่อน ขอกินไปทางนี้ดีกว่า <laughs> รู้สึกว่าจะเครียดเลยเกมนี้ เครียดเลยนะครับทีนี้ กินไป ยกแปลกก็เสมอได้นะครับถ้าเกิดเราเดินถูกต้องเนาะแต่ถ้าเดินไม่แม่นน่ะจะแพ้ได้เลยแพ้ง่ายด้วย นี้ออกมานะครับเราก็11 15เขาอุดเข้ามา เรามีตัวไปตัวเดียวนะครับเราก็ต้องจำเป็นต้องไปตัวนี้ กำลังคิดอยู่ว่าไปทางไหนดีนะครับกำลังคิดอยู่แป๊บหนึ่ง เข้ากินไปแล้ว สายตรงนี่แหละ นี่กินเราตรงนี้นะครับ งั้นเราก็ไปงี้เสมอได้เนาะเราเสมอได้อยู่หรอก โอเคนะครับเสมอหนึ่งชนะหนึ่ง มือ ตึงเลยแหละครับตัวนี้ สวัสดีครับมาพบกับการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์เกมที่3เกมที่4ของการแข่งขันวันที่4เดือน6นะครับ คะแนนของผม 1,545 คู่แข่ง 1,631 นะครับ 1,631 เซียนใหญ่อีกแล้วนะครับวันนี้พบแต่เซียนใหญ่คะแนนเริ่มสูงเนาะมันก็เริ่ม พบมือดีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เป็นมาตรฐานรับกองโจร มาตรฐานรับกองโจร ลืมต่อนะครับจริงๆต้องต่อนะตัวนี้ ต่อเข้ามา โอเค แทรกเข้าไป น่าจะกินคนละตัวเข้าฮอตแน่ๆเลย เขาคงมา19มา24อุดนะครับไม่กินนะครับเขาอุด เขาไม่กิน งั้นเราเตรียมไปยิง2เตรียมไปยิง2นะครับเขาจะแทรกฝั่งไหนก็ช่างเราได้ยิง2อยู่แล้ว เขาแทรกกินฝั่งนี้เราก็ต้องหลบก่อน หลบรอจังหวะก่อน เราก็ ยิง2ไป17 14ไปนะครับ ไปเข้าฮอตอีกตัวหนึ่ง เข้ากินไม่ได้นะครับยังเข้ากินไม่ได้โดน2แน่ ถ้าเข้ากินปุ๊บเขาจับ22แน่นะครับเขาจับ22กินคนละตัวไปนะครับกินคนละตัว เราทำแล้วก็เข้า5มา1เขาก็ฆ่าฮอตไม่ได้แล้วนะครับทีนี้ ฮอต เขายอมเสียนะครับก็น่าจะยอมชนะนะครับ ให้เราชนะ เราชนะไปนะครับเกมที่3คู่แข่ง 1,631 คู่แข่งเดินมาแล้วก็3ตัวเรียงนะครับวันนี้ขออนุญาตเป็น มาตรฐานกับ3ตัวเรียง คู่แข่งน่าจะเดินโจรก่อนหรือเปล่า ดูลักษณะแล้ว น่าจะโจรก่อนอ๋อไม่นะ ไม่โจรก่อนนะครับ ไม่โจรก่อนแล้ว น่าจะเป็นอีปุ้มอ๋อเป็น กึ่งโจรนะครับ ทรงสามเหลี่ยม เป็นพุ่งหัวนะครับ พุ่งหัวออกมา ออกไป ขึ้นไป ต่อเข้ามา อ้าวยิงโดน3นี่ครับตัวนี้ นี่ไง นี่ครับ มาแล้ว เข้ากิน ไล่กิน โอเคเขาชนะไปนะครับ เกมที่4เกม3เกม4ต่อไปพบกับเกมที่5ที่6นะครับของการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์ในวันที่4เดือน6 2566วันนี้ ก็จะเล่น6เกมเหมือนเดิมครับ6เกม คู่แข่งคู่สุดท้ายคู่นี้คะแนน 1,040 คะแนนคะแนนน้อยหน่อยเนาะน่าจะเริ่มเล่นนะครับ 1,410 คะแนน ของผม 1,565 นะครับ เป็นมาตรฐานเจอกับ5แต้มนะครับ มาตรฐานเจอ5แต้ม เจอเซียนใหญ่มา2ท่านนะครับ นี้เรา24 19ตัวนี้ก็เป็นตัวเสมออีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวเสมออีกตัวหนึ่ง ยก1มา5ก็ได้1มา6ก็ได้ เหมือนตัวที่ผมเล่นเมื่อสักครู่นะครับยกแบบเนี้ย ยก1มา6ตอนที่ผมเล่นเมื่อสักครู่นี้ กับเซียนใหญ่เขาผมยก1มา6นะครับเขายก2มา7เนาะ2มา7งั้นเรา เข้าแต้มร่มหรือเปล่า เอาไปนะครับก็ ในทรงนี้ น่าจะพอดีนะครับ น่าจะพอดีกับการกักบริเวณ ถ้าเขาเดิน7มา10ผมก็ไป24 19คู่แข่งค่อนข้างจะ คิดนานนิดนึงนะครับ เนื่องจากเกมเครียด แต่มันจะกักพอดีนะครับ เขาต้องเส้นก่อน ถ้างั้น 12 16 ก็ได้ หรือว่า 10 15 ก็ได้ แล้วก็เดิน 12 16 นะครับ แล้วก็ค่อยมาต่อ 2 แต่ก็เสียเปรียบเนาะ เขากินเขาเส้นฝั่งนี้ เส้นฝั่งนี้แล้วก็ เดินขึ้นมาแล้วก็ ไปเขาฮอตเฉยๆนี่แหละ เขาก็น่าจะมาตัดตรง 15 19 เพื่อกิน 1 แต่เราได้กิน 2แต่ก็ไม่ค่อยคุ้มหรอก เพราะว่ายังไงก็ต้องเสียเปรียบอยู่ดีนะครับ น่าจะเป็นตัวนี้แหละ ทีนี้เขากินมาแล้วเราก็7ไป2เตรียมยิง2นะ ถ้าเขาเดินมา27ยิง2ได้นะครับเขาได้พอดีเลย แล้วก็ยิง2ไปชนะไปนะครับเกมแรก เกมนี้เป็นเกมที่5เนาะคู่เป็นคู่ที่3แล้วนะครับ อีกเกมหนึ่งปิดท้ายครับ คู่แข่งไม่ยอมกินนะ <laughs> โดน2นะครับ น่าจะปล่อยเวลาหมด กินนะครับกิน สุดท้ายก็กิน เราก็เลื่อนให้กินไปซะนะครับ คู่แข่งค่อนข้างจะกิน เหมือนงงว่าที่แพ้อะไรประมาณนี้ครับ เป็นจิตวิทยานะครับอย่าไปซีเรียสกับคนที่เดินช้า เป็นจิตวิทยาให้เรา อะไรล่ะ หัวร้อนเนาะเขาเรียกว่าคนเล่นเกมเนี่ย หัวร้อนได้นะครับคือ เดินช้าทำไมไม่เดินสักทีวะอะไรเงี้ย <laughs> อาจจะเป็นไปได้นะครับ จากเกมดีๆก็พอความหัวร้อนเราก็รีบเดินทีนี้พอถึงจังหวะตัวเองเดิน พอรีบเดินก็แพ้ได้นะครับมีโอกาสที่จะผิดพลาดได้ในการเดินนะครับ อย่าไปหัวร้อนนะครับเขาจะส่งสติ๊กเกอร์อะไรก็ช่างเรามันก็มีตั้งค่าปิดได้เนาะเราก็ปิดสติ๊กเกอร์ไปซะนะครับปิดสติ๊กเกอร์ ไม่ให้เขาส่ง ปิดสติ๊กเกอร์จะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ เราสามารถปิดได้นะครับ ปิดไม่ให้ ฝั่งคู่แข่งนะส่งแต่เรามองไม่เห็นนะครับก็ถือว่า เราไม่เห็นสติ๊กเกอร์กวนๆของเขาแล้วกันนะครับ โอเคครับ มีหลายๆท่าน เอามาโพสต์ในกลุ่มเนาะว่า คู่แข่งส่งสติ๊กเกอร์กวนๆ <laughs> เราปิดไปเลยครับไม่ต้องสนใจมันเป็นสิทธิพิเศษสิทธิของเขาเขาส่งได้นะครับ เขาจะยียวนกวนประสาทอะไรก็ช่างครับ เราปิดสติ๊กเกอร์ไปเลยนะครับ เราไม่เห็นสักอย่างไม่มีปัญหา โอเคกินข้าง นะครับ ก็ฝากติดตามนะครับช่อง kumpeemakhos ใน YouTube เกมสุดท้ายของวิดีโอชุดนี้นะครับน่าจะชนะแล้วแหละ ขึ้นอยู่กับเขาจะเข้าตรงไหนนะครับจะเข้าตัวไหน น่าจะเป็น19มา15นี่แหละ19ไป15ให้เราเดิน9ไป13นะครับปล่อยให้เขากินฟรีตกมาเป็นเลข8ก่อน เสร็จแล้วเราเดิน13 17ตัดท้ายนะครับถ้าเขาเดินแบบที่ผมว่านะแต่เขาไม่เดินนะครับเขาไม่เดิน ก็เส้นก่อนก็เส้นแล้วเดินมานี่ งั้นเราก็9ไป14 9ไป14เสร็จแล้วกินมาเลข5นะครับกินขังไว้ก่อน ยังไงตัวนี้ก็ออกไม่ได้นะครับ คู่แข่งออกจากเกมนะครับกากบาทแดงไปแล้ว <laughs> แต่ว่าท่านผู้ชมที่ชมใน วิดีโอชุดนี้อาจจะไม่เห็นหรอกเพราะว่าผมแคปเฉพาะ หน้าจอนะครับแคปเฉพาะหน้าจอกระดานเพื่อไม่ให้เห็น รูปโปรไฟล์ของคู่แข่งเนาะ นะครับ คู่แข่งกากบาทออกไปแล้วครับตอนนี้ เหลือ17วิไม่เป็นไรรอให้เวลาหมดนะครับฝากติดตามช่องคัมภีร์หมาฮอตแล้วก็ ฝากติดตามช่วงไลฟ์สดนะครับมีเกือบทุกวันนะครับขอเน้นว่ามีเกือบจะทุกวันนะครับ ช่วงเวลา4 ทุ่ม 5 ทุ่มขึ้นไปนะครับ จบประมาณเที่ยงคืนนะครับไลฟ์สด